สวัสดีครับ พบกับผม อาจารย์อริศศรีคุ้มขำกับรายการ เจ ซี Phoenix การเกษตร on tour นะครับ วันนี้ on tour มาอยู่สวนแถวๆบ้านของพี่สมทองครับ
สีดา
อ่า สมทองศรีดาเนาะ
ครับ
อันนี้อยู่ตำบลอำเภออะไรครับพี่
อำตำบลบางบุตรอำเภอบันค่าย
บ้านค่ายเนาะ
ครับ
อันนี้มาของสวนพี่ของอ่าแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากับ ครับนี่ทีมงานคุณภาพเรามาด้วย
ครับ
<laughs> เมื่อกี้ไปดูของพี่สมทองเนาะ โอ้โห ไอ้ต้นเล็กนี่สวยมาก
สวย
เป็นฉัตรขึ้นมาแล้วพุ่งแบบ โอ้โห สวยมากๆ คราวนี้พี่สมทองก็เลยมีเพื่อนบ้านเนาะที่คุ้นๆกันญาติๆกันด้วยไหมเนี่ย
ครับ คุณคุณกัน ไม่ได้ญาติอะ
อ่า แต่คุ้นกัน
คุณกันเขาวันกลาง
อ่าก็เลยมาดูให้นี่ส่วนนี้ทำไม เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่เห็น คือเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง แกนบ้าง เราดูโดยรวมๆเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์กันไว้เนาะ อ่าน่าจะมีที่ที่ทรงแบบเนี้ย
ครับ
น่าจะมีอยู่สามเรื่องก็คือ ไม่รากขด
ครับ
ก็ปลูกลึก
ลุกลึก
ไม่ปลูกลึกก็ดินแน่น สามเรื่องนี่แหละที่เราเจอบ่อยๆ คราวนี้เราก็เลยลองมาดูนี่ครับ ให้ให้พี่ภาคินช่วยดำเนินการขุดลงไปดู
ขุดดู ขุดดูครับ
สังเกตง่ายๆ คือโคนต้นจะใหญ่เรื่อยๆ แต่ทรงก็จะไม่ออกข้างออกบน
อืม
ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยทุกต้นเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยโคนใหญ่นะ
โคนใหญ่
โคนใหญ่ทุกต้น
โคนใหญ่ขนาดแขนเนี่ยต้น
อ่า แล้วดูครับ
ต้นแค่
อ่า แล้วดูว่าปกติเวลาเราปลูกทุเรียนเนาะ
เตี้ยนิดเดียว
ทุเรียนเนี่ยรากก็จะหากินอยู่แค่ห้าถึงสิบเซน แต่ตรงเนี้ยครับเนี่ยมันลึกไปขนาดนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุยจนเจอกว่าจะเจอปากถุงที่ที่เขาเอาลงนะครับ
อืม
ประมาณยี่สิบเซนได้นะ
เนี่ยผมลองเอาตัวเนี่ยวัดดูนี่ประมาณนี้เลย อ่ะเราลองดูว่าอันเนี้ยปากถุงอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> คือมันลึกมาก
อืม ลึก
อย่างเงี้ยคือถามว่าช่วงตอนแรกๆโตได้ไหม
ของผม
โตได้ เพราะมันยังกินในถุงอยู่
ครับ
แต่พอมันเริ่มออกมาปุ๊บแล้วรากมันขึ้นมาเราใส่ปุ๋ยตรงเนี้ย
อืม
ถามว่าจะกินได้ไง ก็กินไม่ได้
ไม่ได้กินปุ๋ยเลย
อ่า มันกินไม่ได้
กินไม่ได้
อ่า รากรากมันเขาเรียกว่ามันลึกจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีปรับก็แน่นอนครับ ถ้าถ้าทรงแบบนี้เสียแล้วก็อาจจะต้องซ่อมปลูกใหม่ง่ายกว่า แต่ถ้าบางที่ลึกไม่มากเขาอาจจะเกรดลงสักหน่อย
อ่า
ลงสักชั้นหนึ่ง
อืม อืม
เพื่อให้หน้าปากถุงเนี่ยมันเสมอกับดิน
ใช่แล้วรากมันจะมาตามผิวดินดินนี้
อ่า ใช่ ของของพี่ของพี่สมทองปลูกยังไงนะ
ราก
ตอนตอนนี้
ปลูกไว้เสมอนี่ที่
อ่า เสมอเลยเนาะ
เสมอเลย
อ่า เนี่ยครับ
อืม
คือคือส่วนใหญ่ที่ปลูกที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะให้เสมอ หรือถ้าดินไม่ค่อยอยู่ตัวเขาก็จะให้สูงไว้นิดนึง
เสมอ สูงไว้นิดนึง
อ่า เพราะว่าอะไร
แล้วเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพอพอดินมันยุบก็จะจะจะพอดีของมันเองพอดีของมันเอง
พอดีกัน อ่าเขาเรียกว่าพอเราลดน้ำเรื่อยๆมันจะซุด มันจะยุดลงไปอีกนิดนึง
ทรุดลงไปทรุดไปด้วยกัน
อ่า ครับผม
อ่ะเจ้าของเสร็จแล้ว
ทรุดไปด้วยกัน
ฉีดยาเสร็จแล้ว
อ่า ครับผม
ครับ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับเจ้าของร้าน เจ ซี Success ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมพีพีครับ จากร้านปุ๋ยเจซีครับ
นี่ ครับ เอามาแนะนำให้ทางนี้ใช้เนาะ
ครับ
คือตอนแรกเรายังไม่รู้อาการ เพราะตอนนั้นอ่ายังค่อนข้างรกอยู่
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ลองมาขุดดู แต่ตอนนี้สาเหตุชัดเจนเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกลึก
อืมลึกลึกมาก
ปลูกลึกมากครับ เนี่ยลึกขนาดนี้ครับพี่วี
แล้วแล้วใส่ปุ๋ยแล้วมันจะกินปุ๋ยตรงไหนเนี่ยก็รากโขมอยู่นู้นปุ๋ยอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วมันจะกินปุ๋ยได้ยังไง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ความเป็นไปได้
อ่ามันมันลึกเกิน
ผมพูดกับพูดความเป็นไปได้
ครับ
เห็นไหม
อันนี้ต้อง
ของของของธรรมดาปุ๋ยตรงนี้มันจะมีรากถั่วไปหมดเลยเนี่ยผิวผิวดินเนี่ย
อ่า
ใช่
ครับ
ของผมอ่ะ ของผมมันผิวดินจะมีรากแดงไปหมด
นะครับ อืม
ขาวแดง
ครับนี่ต้องขอบคุณพี่สมทองเนาะมา
อืมแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับมาช่วยกันแนะนำเนาะว่าเดี๋ยวต้องแนะนำเพื่อนๆเรื่องการปลูกเรื่องการดูแลอีกทีหนึ่งเพราะว่าปุ๋ยไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันจะดีได้ทุกอย่างก็อยู่ที่ปัจพี่พี่เดี๋ยวกบให้เขาดีๆแน่นๆนิดนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เออตัวไปท่านหน่อย
อาจารย์นี่ชื่ออะไรนะ
อ่า เนี่ยครับทรงจะคล้ายๆเห็นไหมโคนเบลเลอร์เลย
จำไม่ได้ก็คนก็ก็มาจากนนทบุรีนู่นน่ะ
เนี่ยพี่ดูโคนเห็นไหม
เมียชื่ออะไรเมีย
โคนเบลเลอร์เลย
ลุงเพลงเขารู้จัก
ใช่ คนใหญ่แต่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่ถูก คือคืออย่างที่บอก
มันเหมือน
บอกอะครับว่าลากไปถึงไหนแก่งกิ่งไปถึงนั่น
ครับ
คราวนี้พอลึกปุ๊บมันดันออกไปไม่ได้
ใช่
เนี่ยดูดูโคนดูโคน
ผมมีชื่อเขาจริงชื่อจริงนะ
อยู่จริงไหม
สรรพสิทธิ์นะ
เออก็นั่นนะแต่ชื่อเล่นผม
อ่าเนี่ย
ชื่อเล่นนะสิ
ไม่รู้
โคนโคน
ชื่อเล่นผมไม่รู้เอากันเรื่องนั้น
โคนแบบนี้ของของพี่สมทองไปไงครับไปนู่นแล้วถ้าโคน
โอ้ของผม
สองเมตรแล้ว
อ่ะพี่สม
มีของผมผมยืนไปถึงไหนก็ได้
อ่าถ้าถ้าโคนแบบนี้นะ
สุด โขนแบบเนี้ยเนี่ย
ของพี่สมทองจะไปนู่นละอ่า
เออโขนขนาดแขนเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาแนะนำเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยผ่านไปหนึ่งปีหนึ่งปีเขาจะเสียเวลาเปล่า
ขนาดแขน โขน แล้วจะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
ไปอาจารย์ไปเขารออยู่
ครับ
แล้วเมื่อไรจะได้โตเนี่ย
เขารออยู่
นะเมื่อไรจะได้โตสามปีสี่